สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม ช่อง YouTube แอดทอนนักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ วันนี้วันที่ สิบสาม แล้วเดี๋ยวผมมานะสรุปล่างให้ก่อนนะครับ สรุปล่าง เดี๋ยววันที่ สิบห้า ค่อยไปสรุปทั้งล่างทั้งบนนะครับ อันนี้สรุปล่างเป็นชุดเต็มเดี๋ยวผมมาจับทำชุดเต็มให้ดูนะครับ โดยไม่ตัดดับนะ นะครับ มาทำชุดเต็มให้โดยไม่ตัดดับอ่ะทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ เออมันเป็น มันเป็นยังไงเนาะนี่ อ่าเอาแบบนี้เลย นี่ชัดๆหน่อย สรุปล่างแบบจับคู่ให้แล้วก็มาคลิปนี้ผมจะมา ใช้จริงนะครับสูตรนี้ นะครับล่างเด่นตัวเดียวเลย นะครับใช้งวดนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาฟันเน้นให้ตัวเดียวล่างพร้อมชุดสรุปนะครับอ่ะก่อนที่จะเข้าไปดู ชุดสรุปกันนะครับยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันช่องแอดทอนนักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืม อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับเอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะฮะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวของท่านเองเด้อถูกผิดว่ากันไปตามสูตรนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดู สรุปล่างกันก่อน เฮ้ยไม่ใช่มาดูอ่าเจาะเด่นล่างตัวเดียวกันก่อนเดี๋ยวก็ไปจับสรุปให้นะครับ ล่างเด่นนะครับเน้นให้นะสมาชิกนะ เดี๋ยวไปดูบัญชีหนังหมาก่อนที่ผมสรุปไว้ <laughs> ผมจับอยู่ไหนวะเนี่ยเออนี่จับไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ <coughs> งวดแรกฮะสูตรวิ่งล่างตัวเดียวนะครับ ใช้จริงไปเลยฮะนะครับเพราะมันชนกันกับอีกหลายสูตรนะครับ ล่างเด่นตัวเดียว งวดแรกสูตรได้เลขเจ็ดครับมันออกเจ็ดเก้านะครับเจ็ด นะก็มาที่หลักสิบล่าง ถูกงวดที่หนึ่ง นะครับ มาได้ทุกหลักนะครับ งวดที่สองนะครับ สูตร ล่างตัวเดียวนะครับ ได้เลขเจ็ดฮะก็ออกหนึ่งเจ็ด เจ็ดก็มาที่หลักหน่วยล่างถูกเป็นงวดที่สอง งวดที่สามฮะ สูตรวิ่งล่างตัวเดียวครับ ได้เลขหกฮะมันออกหกศูนย์ มันชัดไหมสมาชิก กล้องนี้มันเป็นอย่างไงวะเนี่ย เออมัน ไม่มีเงินซื้อเออ เขาเรียกอะไรไม่มีเงินซื้อ โทรศัพท์ใหม่นะ <laughs> มันชัดๆเบอร์ๆยังไงก็ ชัดมั่งเบอร์มั่งก็กราบขอโทษขออภัยเด้อสมาชิกเด้อนะครับ ก็ทนใช้ไปก่อนนะครับ เงินยังไม่ยังไม่ได้ถูกยังไม่ถูกหวยเลยช่วงนี้ <laughs> เดี๋ยวงวดนี้ถูกหวยเดี๋ยวไปออก iPhone เลยนะ มาอัดคลิปมันจะได้ชัดๆหน่อยนะครับ เอางวดที่สามมาสูตรได้เลขหกตัวเดียวพนกหกศูนย์นะครับ หกฮะ มาที่หลักสิบล่าง ทีแรกผมก็นึกว่าตาผมมองไม่ค่อยชัด ที่ไหนได้มันกล้องมันไม่โฟกัส นะครับมันก็เลยเบลอๆนะครับ งวดที่สี่ฮะสูตรได้เลขสองตัวเดียวนะฮะเด่นล่าง พนออกสี่ สองนะพนออกสี่สองสอง ก็มาที่หลักหน่วยล่างถูกเป็นงวดที่ <coughs> ถูกงวดที่สี่นะ เอางวดที่ห้านะครับงวดที่ห้าย้อนให้ดูหกงวดนะครับงวดที่ห้าสูตรได้เลขสามตัวเดียวพนออกสามหนึ่ง สามนะฮะมาที่ นะครับ หลักสิบล่าง อ่าเป็นขั้นบันไดเลย นะครับสูตรนี้ นะครับถึงจะลงให้งวดแรกแต่ผมใช้จริงมันไปชนกับสูตรเก่าอยู่นะครับงวดที่ผ่านมานะครับสูตรได้เลขเก้าตัวเดียวพนออกแปดเก้านะครับเก้าฮะ เด่นมาที่หลักหน่วยฮะมาเป็นขั้นบันไดเลยนะสูตรนี้ มาหลักสิบมาหลักหน่วย สิบหน่วยสิบหน่วยงวดที่ถึงนี้ต้องมาเป็นหลักสิบฮะสมาชิกนะต้องมาเป็นหลักสิบตามสูตรนะครับ ก็วางไว้ที่หลักสิบก็แล้วกันนะครับ ได้เลขตัวไหนเอาไปดูกันนะ เพราะว่ามันไปชนกับหลักสิบผมที่ผมลงคลิปให้เมื่อวานนี้นะสิบล่างตัวนี้แหละสูตรนี้แหละอันนี้เด่นล่างนะครับมาได้ทุกหลักเมื่อวานนี้ผมลงหลักสิบล่างให้ไป นะครับมันมาชนกับสูตรนี้พอดีเลย นะครับมันมาชนกับสูตรนี้พอดี สิบล่าง ครับเดี๋ยวผมจะให้ดู นะครับ งวดที่ถึงนี้นะครับล่างตัวเดียวได้เลขตัวไหนเอาไปดูนะสมาชิกนี่คือวิธีคิดวิธีทำใครชอบแคปสูตรไว้ฮะ ใครไม่ชอบก็มองผ่านครับ วิธีทำฮะนำหลักหมื่นหนึ่งครั้งนะครับบวกหลักพันหนึ่งครั้ง บวกสิบล่างหนึ่งครั้ง บวกหน่วยล่างสองครั้ง บวกสิบ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวกสามคงที่ เอาบวกกันดูสามสี่ลงท้ายเลขเจ็ดนะเจ็ดบวกแปด สามสี่ ลงท้ายเลขเจ็ด เจ็ดบวกแปด ลงท้ายเลขห้า ห้าบวกเก้าลงท้ายเลขสี่ สี่บวกเก้าลงท้ายเลขสาม สามบวกสาม ลงท้ายเลขหก หกบวกสามคงที่ลงท้ายด้วยเลขเก้าฮะสมาชิกนะอ่าวิ่งล่างงวดนี้ได้เลขเก้าชนกันเยอะที่สุดเลยส่วนมากเก้านี้จะไปชนที่หลักสิบล่างนะครับงวดนี้อ่าใครชอบเก้าก็จับไว้ที่หลักสิบล่างก็แล้วกันใครไม่ชอบก็มองผ่านนะครับสมาชิกนะ อ่า เก้านะครับ ล่างไม่รู้จะมาหรือเปล่าตามสูตรได้แบบนี้ ชอบก็จัด มองขัดก็ผ่านงวดประจำวันที่ สิบหก ทับเจ็ดทับหกเจ็ดเก้าทีนี้เก้าอันนี้วิ่งล่างนะครับวิ่งล่างเก้าตัวเดียวนี่ฮะเมื่อวานนี้ที่ผมลงสูตรสิบล่างไปสิบล่างระยะสั้น ห้างวด ได้เลขเก้าฮะมันมาชนกันที่เลขเก้าทั้งสองสูตรเลย นะครับแต่เน้นไปที่หลักสิบล่างนะ ติดหลักสิบล่างนะครับอ่าไปที่นี้ จับคู่ให้นะสมาชิกนะตัวเด่นก็คือที่ผมให้ดูไปเมื่อกี้นี้นะครับ ตัวเด่นเก้านะครับสมาชิกนะเก้าลองก็คือเลขห้า ห้าไปชนกับอีก อีกอีกสูตรหนึ่งนะครับ ฉะนั้นตัวเด่นผมเน้นไปที่เลขเก้านะสมาชิกนะตัวเด่นสุดของผมก็คือเลขเก้านั่นเอง ตัวเด่นรองก็คือเลขห้านะครับ <coughs> จับคู่นะสมาชิกนะจับคู่ แปดคู่ชุดนะครับสมาชิกนะจับ ตามหลักหน่วยเลยหลักหน่วยนะครับที่ผมมีสี่ตัวนะครับ ก็ เก้า เก้าศูนย์นะครับ เก้าหนึ่ง นะครับ เก้าสอง ครับ แล้วก็ เก้าสาม ครับ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ครับห้าสอง ห้าสาม อ่ะคือไม่ตัดดับนะครับอันนี้ผมจับตามหลักก่อนนะครับยังไม่ตัดดับก็คือชุดเต็มแปดชุดตามนี้เลย ใครชอบแบบไม่ตัดดับตามนี้ นะครับ ถ้าแบบตัดดับอีกสองวันนะผมจะเอาชุดนี้นะครับภายใน จากแปดชุดผมเน้นไปที่สี่ชุดนะครับ ผมเน้นไปที่สี่ชุดแต่วันนี้ผมเน้นให้ก่อนนะครับก็คือสองชุด เก้าสาม <coughs> กับเก้าศูนย์ วันนี้ผมเน้นให้ก่อนสองชุด ทั้งหมดชุดสรุปผมจะมีทั้งหมด เนี่ยผมเอาในเนี่ยไปเป็นชุดสรุป ผมจะเอาไปสรุป ในกระดาษแผ่นเดียวกันงวดประจำอ่าเดี๋ยววันที่สิบห้า นะครับเดี๋ยววันที่สิบห้าผมจะเอาไปสรุป นะครับ เขียนใส่กระดาษใน ชุดสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างให้แต่วันนี้เน้นไปที่สองชุดนี้ไปหาจัดลอตเตอรี่กันได้นะฮะเก้าศูนย์กับเก้าสามไม่สนดับฮะใครดับก็ผ่านมองผ่านได้นะครับ งวดประจำวันที่ นะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งเอ้ยไม่ใช่งวดประจำวันที่สิบหกนะ ทับเจ็ด ทับหกเจ็ดรอลุ้นกันนะครับ ช่องนะครับแอดทอน นักคำนวณนะครับ อย่าลืมนะครับอันนี้ไม่ใช่ชุด นักคำนวณอันนี้เป็นชุดเต็มนะครับ อันนี้เป็นชุดเต็มช่องสรุปล่างช่องแอดทอนนักคำนวณนะใครชอบจัด ใครมองขัดลูกตาก็มองผ่านได้นะสมาชิกนะ นะผมเน้นไปที่ เด่นเก้านี่แหละฮะเด่นเก้ารองห้านะครับแต่ผมเน้นเด่นสุดก็คือเก้าศูนย์ ผมเด่นตัวนี้เก้าศูนย์ กับเก้าสาม ใครคิดว่าดับมองผ่านได้นะสมาชิกนะ ตัวรองอีกเน้นไปที่เลขเก้าเลยนะสมาชิกนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ ครับขอบคุณทุกทุกถ้าใครชอบห้านะครับถ้าใครชอบห้าก็จัดไปได้เลยนะครับใครชอบห้าจัดไปได้เลยนะครับ อีกตัวหนึ่งก็เก้าห้าสองนี่นะครับอ่ะเฮงเฮงปังปังนะครับทุกทุกท่านขอบคุณที่ติดตามขอบคุณครับ